สุดแต่ถ้าแบบไม่สุดมาจริงจังนะสามทีสุดท้ายมาดูกัน สามทีสุดท้าย เอานี่สวยดิ มาดิ มาดิ หลุดก็แค่นี้อ่ะ
สวยอ่ะเพิ่งเห็นกับตาอยากชวนไปดีดาดาดาก็กลัวน้องติดใจ ไม่แค่เธอไม่สนไม่เป็นไรอยากบอกว่าไม่รวยเท่าไรแต่เอวพี่ติดไฟ ผมแค่เชอะเพชรปีเป็นปีเขียนว่าบารมีพ่อเช้าตุรกีเย็นก็ไปตีกอล์ฟขึ้นไปโตเกียวก็ไปแบบ แต่ว่านาฬิกาพ่อใส่
โอเคสวัสดีครับผม มาเจอกันอีกแล้วนะมาอยู่ที่เกมหมาสนุกกันหน่อย มาดูกันว่าหมาสนุกเราจะจ่ายเท่าไหร่นะ โหลดให้สมเลย ถังขยะเอ้าไหลไปดิ โอ้โหคิดว่าไหลยาวๆไม่ยาวเลยว่ะ มาไหม เอ้ยฟรีเกมเข้ารู้เรื่องดีเนี่ยฟรีเกมเข้ารู้เรื่องเลย มา หายวายโอ้ยวายค้างด้วย วายมาโอ้โหดอกนี้ ดอกนี้ ดอกนี้อีกโอ้ไม่เท่าไหร่ มาสิโอ้ยหายไปแล้ว แหม แต่นี้400โอ้ก็ยังจ้าบอยู่นะก็ยังจ้าบอยู่ มาจำ เฮ้ยเฮ้ยโอ้โห โอ้โหคุณบวกไป10โอ้โห อย่างรู้เรื่อง ยังจำ มาไหม ขอไปสวนหนึ่งทีสิ ยังไง เอาหน่อยเอาหน่อยถังขยะ ลงมาไหลไปดิ ลงมาอีกโอ้โหไม่ค่อยไหลเท่าไหร่นะ ดอกนี้1,200ก็รู้เรื่องอยู่ก็รู้เรื่องอยู่ มา โอ้โหวายอยู่ไกลแล้วด้วย วายอยู่ไกลแล้วด้วยใครจะไปถึงวะน่ะ มีเชือกไหมแบบเชือกยาวไหม มีเชือกไหมอีก2-3ตัวไหมวาย ตัววายนะตัววายมันจะต่อได้หมดครับจะเรียงได้จะแปลเป็นตัวอะไรก็ได้ครับ ตัววายนี่ไงเป็นไง ไหลไปดิ เฮ้ยมันไหลไม่สุดแต่ถ้าไหลไม่สุดมาจำนะสามทีสุดท้ายมาดูกัน สามทีสุดท้าย เอานี่สวยดิ มาดิ มาดิ หลุดก็แค่นี้อะไรวะ4,200อยู่เฮ้ยเฮ้ยมันเล่นรู้เรื่องนะ รู้เรื่องนะมันเล่นเถอะ มา มา ที่สุดท้าย มาเลยสวยๆที่สุดท้าย ที่สุดท้ายไม่จะช่วยอะไรเลยที่สุดท้ายแต่ไม่เป็นไรมาขนาดนี้7,300โอเคงั้นพอดีฝ่านะฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับผม